ผมพูดกับเขาเกือบทุกวันเลย <laughs> ก็ ทำดีแล้วทำต่อไป เราพัฒนาตัวเองได้อีก เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆแหละ ต่อให้ จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เชื่อในความดีที่ตั้งใจไว้ มาถึงวันนี้ได้ก็เก่งมากแล้ว ไปต่อไอ้หนู สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกทีหนึ่งผมปอนด์กฤษดาครับผมก็ เป็นผู้บริหาร Be On Cloud ครับ จริงๆมันเป็นเหมือนชีวิตที่เคยฝันไว้ตอนเด็กๆ คือตอนเด็กเราก็จะมีจินตนาการว่าเราอยากทำงานแบบ เดินทางเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ได้พบเจอผู้คน คือผมเป็นคนชอบพูดคุยกับคน แล้วก็อยากทำงานต่างประเทศแบบกับเวลาได้เดินทางไปต่างประเทศหลายๆที่ ตอนนี้เป็นอย่างที่ฝันเลยแล้วมันก็เกินฝันเลยเพราะมันแบบมันเยอะมากๆเลยก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำให้มันแบบ คือเราไม่ได้ทำแล้วตอนนี้มันไม่ได้เรื่องของเราคนเดียวแล้วมันเป็นเรื่องที่เราทำแล้วมันแบบ มันสร้างอะไรให้คนเยอะขึ้นเยอะมากนะครับนอกจากแค่เรากับครอบครัวเราก็ ก็รู้สึกดี ผมเคยลำบากเนาะเคยลำบากเคยผ่านช่วงลำบากมาผมจะเข้าใจว่าการการที่เป็นคนที่ลำบากหรือว่าอยู่ในชีวิตที่มันไม่สะดวกสบายไม่มี สิทธิขั้นพื้นฐานมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้พอมันเลยจุดนั้นแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตผมกำไรทุกวันอ่ะผมว่า ผมมาเข้าใจหลายอย่างมากขึ้นเลยว่ามีสัจธรรมของ ของการมีชื่อเสียง คือคุณต้องแลกชีวิตส่วนตัวอย่างรุนแรงเนาะแล้วก็คุณต้องยอมรับว่าวันไหนที่คุณถูกชื่นชมมากๆอ่ะมันก็มีคนอยากจะทำให้คุณรู้สึกแย่มันผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน วงการไหนก็ตามแต่วงการบันเทิงอ่ะแสงมันจ้ากว่าปกติ ตัวผมเองอ่ะไม่เท่าไหร่เลยคือคือผมมาเฉยๆมากแต่เวลาเราเห็นนักแสดงเราโดนหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวเขาโดนอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวผมโดนแล้วเขาพะวงอ่ะผมรู้สึกว่าเอออันนี้มันก็ โหดเหมือนกันนะ ผมเป็นคนสดใสมากครับผมเป็นนักสู้ ผมแบบสู้มากๆจริงๆหลายๆคนคงเห็นเนาะจนบางครั้งเนี่ยจริงๆเมื่อแบบ สักประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาก่อนกลับมาไทยอะครับมันก็มีความรู้สึกในหัวว่า เออเราอาจจะสู้เยอะไปหน่อย คือคือคือผมสู้ตลอดเพื่อคนอื่นมาตลอดต้องบอกว่าตอนที่เด็กๆที่ช่วงเวลาที่ผมลำบากเนี่ยประมาณสักสิบแปด สิบเก้าจนถึงยี่สิบผมว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผมลำบาก แล้วก็สู้เพื่อครอบครัวกับคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆอะไรเงี้ยพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาแล้วก็ตอนนั้นมันก็เหมือนแบบสู้ตลอดเวลา พอมันไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดีแล้วอะไรเงี้ยดีแล้วสำหรับเราและครอบครัวเรานะแต่เราก็ยังสู้ต่อไปไม่มีจังหวะได้อ่อนแอเลยอะไรเงี้ยแล้วจนมาทำ Be On Cloud เนี่ยโอ้โหยิ่งแบบหาจังหวะอ่อนแอไม่เจอเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันแบบมีจังหวะให้เราหายใจเลยครับผมเพิ่งมารู้ตัวว่าเราไม่อยากเห็นตัวเองด้วยซ้ำว่าเราอ่อนแอเพราะว่าที่ผ่านมาเราเข้มแข็งตลอดนะเพราะการที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเริ่มจากเรื่องแค่นี้ก่อนแล้วผมทำธุรกิจ เป็นเจ้าของบริษัทอะเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งมาสิบกว่าปี ตั้งแต่ผมยังเด็ก มันเหมือนเราต้องเราต้องเก่งอะพี่มันไม่มีจังหวะให้ผมไม่เก่งเลยแล้วหลายครั้งสมัยก่อนผมก็จะบ่นว่าเฮ้ยถ้าถ้ากูไม่เก่งมันจะเป็นไงวะเพราะผมยอมรับตัวเองแล้วว่าเหนื่อยแต่ มันคุ้ม อืมเหนื่อยแต่มีความสุขเนี่ยมันดีกว่าไม่เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าอะไรกับใครผมคิดว่าผมเลือกแบบนี้ดีกว่า ผมก็จะเสียใจมากกว่า สังเกตได้ว่าผมจะเสียใจกับเรื่องอะไรเรื่องที่แบบเวลาผมทุ่มใจให้ ให้ใครแล้วผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เขา ไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะตัวผมอะ ทำผมรู้สึกไม่ดีอะผมให้อภัยเร็วมากผมเป็นคนแบบทุกคนจะดูเหมือนผมเป็นคนแข็งนะจริงๆกับผมเป็นคนเซนซิทีฟและอ่อนมาก ผมเป็นคนนักสู้เฉยๆแต่ในใจผมเป็นคนที่แบบใจดีเกินไปด้วยซ้ำเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดแต่พอเราเห็นว่าการกระทำของหลายๆคนมันไปกระทบคนอื่นในวงกว้างอันนี้ผมจะเสียความรู้สึกมากๆอะไรเงี้ย ผมโดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กต้องบอกว่าบุคลิกท่าทางผมดูเป็นคนรวยมากมาตลอด ซึ่งจริงๆผมอยู่ในครอบครัวที่ตอนเด็กๆก็ยอมรับว่า เออมีฐานะประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหรวยอะไรขนาดนั้นอยู่ในโรงเรียนเออปกติผมเรียนบดินทร์สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนหลากหลายตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วฐานะเราอาจจะแบบอยู่ในระดับที่โอเคกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าเราใช้เงินได้แบบ สุรุ่ยสุร่ายอ่ะผมเคยแบบว่า อยากอยู่กับเพื่อนก็นั่งขึ้นรถเมล์กับเพื่อนแล้วก็ลงกับเพื่อนแล้วผมก็นั่งแท็กซี่ต่อกลับบ้าน แต่พอมันมาในจุดที่มันแบบ ลำบากอ่ะมันมันมันลำบากจริงๆนะมันเหมือนว่า คนไม่เคยลงไปจุดนั้นอ่ะจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้ววันที่มันถูก มันไม่มี privilege อ่ะจากคนที่เคยมี privilege มันยากหรือตอนนั้นพอมีปัญหาอย่างเงี้ยไปสถานีตำรวจ ก็ไม่มีใครยื่นมือช่วยเรา คือผมเลยรู้แล้วเออการที่มันเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีสิทธิ์มีเสียงไม่มีอำนาจในการต่อรองเนี่ย ลำบากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกลำบากหมดแต่ที่ไทยในยุคนั้นอาจจะลำบากมากหน่อยคือต้องบอกว่าพ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่เขาปกป้องผมมาอย่างเต็มที่ตลอด ผมเป็นลูกคนเดียวมาสักพักใหญ่เพราะฉะนั้นผมกับน้องสาวผมเนี่ยห่างกันพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะไม่ให้ลูกรู้พอวันที่มันเกิดวิกฤต ที่ของเอ่อสถานการณ์เงินในครอบครัวเนี่ยกว่าผมจะรู้อ่ะมันก็คือสายมากแล้วอะไรเงี้ยจนเขาต้องตัดสินใจแบบเขาจะย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศกันแล้วอ่ะตอนนั้นเป็นวันที่ผมมารู้เออความจริงทุกอย่างเพราะฉะนั้นเวลาช่วงเวลาทำใจของผมมันสั้นมากแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่หนักสู้มาก เป็นผู้หญิงตัวเล็กร้อยห้าสิบกว่าแต่อดทนมากและนักสู้มาก แล้วก็พ่อเป็นคนกตัญญูมากทั้งสองคนเป็นคนกตัญญูมากมันทำให้ผมรู้สึกว่าความรักอ่ะมันสำคัญมากโดยเฉพาะความรักของครอบครัวนี่แหละคือที่มาว่าทำไมผมอธิบายว่าตอนผมทำ Be On Cloud ผมเริ่มด้วยความรักผมก็ยังเลี้ยงด้วยความรักมาตลอดแต่ในฐานะของ คนบริหารองค์กรอ่ะบางครั้งเราใช้ความรักอย่างเดียวไม่ได้ นั่นแหละแต่นี่คือเหตุผลไงว่าตัวละครเนี้ยทำไมเป็นอย่างนี้แล้วมายังไงเพราะผมโตมาในครอบครัวที่ต่อให้มันจะมีปัญหาสถานะการเงินในช่วงหนึ่งแต่ว่าความรักของเรามันไม่เคยหายกันไปเลยอะมันเต็มเปี่ยมมาตลอดแล้วมันเป็นแรงให้ผมสู้มาตลอด คือผมไม่เป็นคนไม่อ่านหนังสือนะ <laughs> ผมว่าแบบอันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของหลายๆคนคือผมไม่ได้อ่านหนังสือเยอะแต่ผมเป็นคนชอบดู ชอบดูชอบฟังผมชอบฟังเพลงมากฟังเพลงตลอดเวลาแล้วผมจะจินตนาการกับเพลงตลอดเวลาแล้วก็ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยชอบดูโดเรมอนผม ผมมาหาเหตุผลให้ตัวเองว่าทำไมผมชอบโดเรมอนได้ตอนโตนี้เพราะว่าผมว่าเขาเป็นเพื่อนที่จริงใจคือผมเป็นคนจริงใจแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นโนบิตะ คือผมเป็นคนที่ไม่ได้ดูเก่งอะไรชัดเจนอ่ะก็ ก็โนบิตะพี่แล้วพอมันรู้สึกว่าเออเรา relate กับตัวละครโนบิตะมั้งเราก็เลยรักโดเรมอนมาก เพราะโดเรมอนมีของวิเศษตลอดเวลาแล้วโนบิตะรู้สึกเป็นตัวธรรมดาแต่โนบิตะเนี่ยเวลาต้องลุกขึ้นมาสู้ทีไรก็ไม่เคยแพ้ ผมคุ้มไปตั้งนานแล้วอะเออผมเลยไม่เนี่ยผมเลยไม่กลัวเสียอะไรเลยพี่จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกล้าบอกว่าทำไมหลายคนรู้สึกว่าผมดูไม่กลัวอะไรเลยผมดูเป็นคนกากันมากก็ผมไม่กลัวจริงๆอ่ะ อืมผมเคยกลัวที่สุดในชีวิตคือกลัวครอบครัวอยู่ไม่ได้ถ้าผมไม่อยู่ คือสมัยก่อนผมยกตัวอย่างเช่นเวลาผมเดินทางบ่อยๆเนี่ยผมจะกลัว turbulence มาก หลุมอากาศอะเวลาเครื่องตกผมกลัวผมกลัวเครื่องตกผมกลัวผมตาย แล้วถ้าตายเนี่ยครอบครัวผมจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวอะไรแล้วเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงผม จัดการทุกคนอยู่ในจุดที่เขาอยู่กันได้อย่างดีแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองมันเป็นเรื่องของ thinking การใช้ชีวิตอะตอนนี้ครอบครัวผมมีความสุขมากพ่อผมร้องคาราโอเกะตีกอล์ฟแม่ผมไปออกกำลังกายฟิตเนสร้องคาราโอเกะกับพ่ออาม่าผม happy กินของอร่อยทุกวันน้องสาวผมอยู่ใน การทำงานที่หนักแต่มีความสุข ถ้าถามว่าเส้นทางบันเทิงเนี่ยผมทำบันเทิงมาตลอดอยู่แล้วแต่เป็นบันเทิงในสายดนตรีในสายคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ มันก็คือความบันเทิงที่ผม happy แล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกษียณเร็วด้วยวางแผนตลอดว่าแบบ ใช่แป๊บเดียวก็จะเกษียณแล้วเพราะผมเริ่มใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำ Be On Cloud ผมเที่ยวหกเดือนทำงานหกเดือน เพราะว่าผมทำงานมาหนักมากแล้วพอครอบครัวผมทุกคนอยู่กันอย่างดีมีความสุขผมส่งน้องเรียนเมืองนอกเงี้ยผมก็ไปอยู่กับน้องแบบปีหนึ่งหกเดือนอะทำงานแค่หกเดือนเอง มันเหมือนตอนนั้นผมรู้สึกว่าเราไม่ต้องหรูกว่านี้มากก็ได้ครับมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาทำอันเนี้ยมันมันเกินกว่านั้นไปไกลมากเพราะนี้ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือเรียกว่าเส้นทางบันเทิงหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น มันเป็นการเปิดประตูสู่ความ การทำธุรกิจบันเทิงที่มันใหญ่ยิ่งเอางี้ดีกว่า มันวงกว้างใหญ่มาก แล้วเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นการวางแผนมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำมันเหมือนว่าทำด้วยความรักเพื่อนที่บอกมาตลอดมันคือเรื่องจริงนะครับ คือช่วงนั้นผมสนิทกับไมค์ภาคภูมิมาก ต้องบอกว่าทำไมหลาย ๆ คนอาจจะเห็นเคยได้ยินมาบ้างเวลาผมพูดบนเวทีอะไรก็ตามอ่ะอาจจะไม่เข้าใจภาพสนิทกันมากจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงก่อนโควิด แล้วพอเข้าโควิดปุ๊บเราเสียหุ้นกันหนักทั้งคู่ แล้วเราก็เหมือนแบบจากที่ผมคิดว่าเอ้ยมันจะชิลๆแล้วชีวิตจะไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าโอเคก็เราก็พักผ่อนชิวๆไปด้วยแต่โควิดมันทำให้มันเกิดการแบบบีบรัดที่เราไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วพอเราอยู่กับเขาเยอะๆ มันทำให้เราเห็นความตั้งใจของเขาว่าเขาแบบจริง ๆ แล้วเขาคาดหวัง เขาคาดหวังกับโปรเจกต์ KinnPorsche ไว้มากพอสมควร เพราะว่าไมค์เนี่ยเขาเว้นการแบบเขาเรียกว่าอะไรการตัดสินใจที่จะรับการเล่นซีรีส์วายมาเยอะจนเขาตัดสินใจกับเรื่องนี้แล้วพอมันจะพังลงผมเห็น ผมเห็นว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยเราก็ใช้ความสามารถของเราความตั้งใจของเราเข้าไปช่วยดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ของผมอะไมค์เป็นเพื่อนที่ผมสบายใจ เป็นมิตรภาพที่ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้เขาได้มันน่าจะโอเคแล้วบวกกับเจออโปเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบผมเจอโปครั้งแรก ตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเห็นว่าเขาเป็นคนนี้ได้ คือลึกๆของเขาเขาเป็นคนที่รักมีความรักที่จริงใจกับการแสดงมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าโหคนนี้ถ้าเกิดไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันจะเสียของมากเลยนะ พอเริ่มจากสองคนนี้ปุ๊บ มันก็ไล่ไปถึงคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นผมเลยเริ่มจากความรักจริงๆ ที่หวังดีกับคนอื่น แล้วก็เลยลงไปทำมัน พอทำมันเสร็จปุ๊บก็ไหลไปด้วยความรัก มันก็เลยไปไกลเลย เพราะผมเชื่อว่าความรักมันมีมันมีพลังเยอะมากนะฮะ จนทำ KinnPorsche เนี่ยผมบอกเลยว่าโหแบบ เหนื่อยจริงๆอ่ะไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มานานมากแล้วในชีวิต จริงไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลยดีกว่า ตอนลำบากยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบโอ้โหคนวงการบันเทิงอ่ะภาพสวยมากเลยนะ แต่ว่าทำงานกันหนักหนักเนาะ มันก็เลยแบบ แอบรู้สึกทรมานนิดหน่อย แต่ว่ามันก็สนุกนะฮะ มันเหมือนโลกใบใหม่ เหมือนผมไปโรงเรียนที่ เออเขาเรียกว่าอะไร มันทุกคนพร้อมสอนโดยที่ไม่ต้องสอนอ่ะ ผมผูกพันกับทั้ง KinnPorsche มากๆ ตอนที่ได้ทำบทกับน้องๆนักเขียนอ่ะ ผมใส่ความเป็นตัวเองไปเยอะมาก ผมกล้าบอกว่าไปถามเบื้องหลังได้เลยว่า KinnPorsche เนี่ยผมอยู่ในทุกจุด ผมไม่มีขี้เกียจเลยอ่ะ ผมทำงานหนักที่สุดเลยดีกว่า ผมอยู่การตัดต่อแบบอย่างละเอียดทุกอย่าง ผมจำได้ทุกซีน เพราะว่าตอนนั้นผมแบบมีความคิดว่าไม่เคยคิดว่าจะได้ทำต่อหรือเปล่าแต่คิดว่าผมเป็นคนสุดอยู่แล้ว ผมใช้ชีวิตสุดทุกเรื่อง ถ้าตัดสินใจทำเมื่อไหร่ผมไม่เคยแบบ ไม่เคยแบบกักๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมเป็นคนบ้า นิดนึง ผมอยากให้ทุกคนปรบมือให้ทีมงานทุกคนเลยอะที่อดทนแล้วก็ตั้งใจทำอะจน KinnPorsche มันพาให้คนทั่วโลกได้รู้จักความเป็นไทยในรูปแบบหนึ่ง ผมพูดกับทุกคนเสมอ ถ้าเกิดใครเคยไปดูเวลาเราบีบเราจะบีบแล้วกอดคอกัน แล้วก่อนที่จะขึ้นโชว์จะบอกว่า ให้จำ moment นี้ไว้มันอาจจะไม่มีอีกแล้ว ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตหนึ่งที่ผมรู้สึกผมภูมิใจมากๆ ทุกวันนี้ไม่ว่าคนที่ยังอยู่หรือยังแบบ ออกไปแล้วอะไรเงี้ย เวลาเราพูดถึงเรื่องนี้กันทุกคนจะบอกนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต KinnPorsche ได้ฮีลใจคนเยอะมาก แม้กระทั่งตัวผมเองจนผมรู้สึกว่าเออ เสน่ห์ของการทำงานบันเทิง มันคือดีแบบนี้นี่เอง เพราะมันคือความบันเทิงอะมันทำให้คนมีความสุขขึ้น ตอนนั้นผมอาจจะเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น แต่ณตอนนี้ผมไม่ได้มองเป็นวิกฤตต่อไปละ ผมมองว่า มันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคน ได้มาตระหนัก แล้วก็คิด เขาเรียกว่าพักหายใจอะครับ เพราะ KinnPorsche มันไปแบบนี้เลยอะปุ้ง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  มันไม่ใช่แค่เราอะที่ไม่ได้หยุด ผมเชื่อว่าแฟนๆก็ไม่ได้หยุดคิด มันมัน success เหลือเกินเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วมันก็ ตุ้งอย่างมันตุ้มตามทำอะไรก็ตุ้มตามตุ้มตามไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย จนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกอย่างทุกคนบนโลกดีกว่า ธรรมชาติทุกอย่างมัน มันมีตำหนิ อืมทุกอย่างมันมีตำหนิเราต้องหันมามองที่ตัวเราเองก่อน คือมานั่งโทษคนอื่นมันก็ไม่มีประโยชน์ว่าจริงๆแล้ว เราต้องแก้ไขอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างเงี้ย ตอนนั้นมันยากเหลือเกินสำหรับผม ยากมากพี่ ยากมากอย่างที่บอกว่าผมเคยเป็นหัวหน้าครอบครัว เดี๋ยวนี้เอาใหม่อย่าใช้ว่าเคย ผมเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวผมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไง แต่พอ Be On Cloud มันใหญ่โตมากอะแล้วมันแบบ มันต้องมันเป็นเขาเรียกว่าธุรกิจที่เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆอะ เราจะรับมือกับการดูแลความรู้สึกของทุกคนยังไงอะซึ่งตอนนั้นทุกคนก็เป๋หมดเหมือนกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดหวังให้เกิดขึ้น ก้าวข้ามมาไกลมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกคนนึง เพื่อนๆทุกคนในชีวิตผมคือ บอกหมดเลยว่าผมเปลี่ยน มันคงเป็น จังหวะที่ดีแล้วก็เป็นเหตุผลโดยรวมด้วยแหละครับ ว่ามันมันทำให้เราแบบ ถึงเวลาที่ต้องเป็นคนนี้เพื่อจะเดินต่อไปในทางที่เหมาะสม นิ่งขึ้น แล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น อันนี้ดีใจกับตัวเอง ถามว่าจิตใจยังเหมือนเดิม วิธีการสื่อสารเปลี่ยนไป คือเรา พยายามระวังการทำอะไรให้มันกระทบจิตใจคนอื่นมากขึ้น แต่ก่อนมันเร็วมากอ่ะ มันพุ่งอย่างเดียวจะจะลืมไหมว่าซ้ายขวาในระหว่างทางที่พุ่งเราเหมือนเราขับรถเร็วๆแล้วน้ำไปสาดโดนใครบ้างอ่ะ แต่ณวันนี้ ผมไปทางอย่างนั้นผมขับรถให้ไม่ไปสาดใครค่อยๆตรงไปไปอย่างช้าๆและสวยงาม ทุกวันนี้ผลงานที่เราทำหรือการการทำอะไรใหม่ๆ ผมว่าถ้าทุกคนไปดูจริงๆอ่ะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ เราไม่เคยฟุกเลย การที่ ไมโป ไปถึงระดับโลกได้เนี่ยทุกอย่างคือการวางแผนของทีมทุกคนอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าแบบ มันอย่างที่บอกแหละว่า เคยมีคนมาพูดว่าเอออะไรนะตอนนั้นมันมีข่าวแรงๆว่าแบบ จากสูงสุดสู่ต่ำสุดอะผมยังนึกบอกว่า ผมว่ามันไม่ได้ต่ำอะ มันแค่ลดลงมาซึ่งมันเป็นลดลงมาในจุดที่ทำให้คุณได้คิด ว่าจริงๆแล้วคุณต้อง มั่นคงและแข็งแกร่งกว่านี้พื้นฐานต้องแข็งแรงกว่านี้ก่อน ไม่งั้นมันจะ มันจะไม่ดี เชื่อไหมผมไม่เจ็บเลย ผมอะงงมากหลายๆคนอะเจ็บแทนผมเยอะมากแบบผมเจอใครทุกคนส่งมาให้กำลังใจจนผมต้องพิมพ์ถามว่า มันเกิดอะไรขึ้น คือผมเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับคำด่าเพราะผมอย่างที่บอกว่าผมผ่านชีวิตที่ยากมา มันเจ็บกว่านั้นเยอะมาก ผมเคยอยู่ในจุดที่แบบ โดนตีราคาเป็นมูลค่า ด้วยตัวผมอะ โดนโดนคน offer เป็นมูลค่าตอนที่ผมลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรมาทำให้เราต่ำลงได้แล้วอะต่อให้จะด่าเจ็บขนาดไหนผมอ่านแล้วผมก็ขำแต่ที่มันกระทบคือมันไปกระทบคนรอบข้างผมมากกว่าทุกคนส่งมา ส่งข่าวมาอะไรเงี้ยตอนนั้นผมออกข่าวเยอะมาก แบบแต่สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างแรกคือขอบคุณพี่ๆสื่อนะครับที่เลือกรูปผมที่หน้าตาดีไป ตอนเด็กๆผมก็เป็นเด็กผู้ชายที่หน้าตาดีคนหนึ่งแน่นอนมันก็เหมือนแบบว่าพอวันที่เราลำบากอ่ะมันก็ มันก็มีคนพยายามจะแบบ มาอ่ามา offer อะไรเราบางอย่างอะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกดีก็ได้แต่ผมอ่ะเสียใจมากมันเหมือนแบบ คือลำบากแล้วไม่เท่ากับมีคนมาบอกว่าคุณมีมูลค่าอยู่เท่านี้ อย่างเงี้ยมันก็ก็เจ็บปวดเหมือนกัน ผมเลยรู้สึกว่านั่นคือจุดต่ำสุดในชีวิตผมแหละ คนที่ทำผมเจ็บได้คือคนที่ผมรักเท่านั้น อืมพอผมให้ความรักปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าคนเนี้ยเขา ไม่สมควรได้ความรักจากเราอันนี้ผมจะเจ็บมาก แมนสวง <coughs> เป็นความตั้งใจของผมเลยที่อยากจะพิสูจน์หลายๆอย่าง คือภาพยนตร์ทำยากพีเรียดทำยากทำยังไงที่ ไม่วายมาก และพิสูจน์ซิว่าแฟนๆกลุ่มเราอ่ะเขาเข้าใจไหมเพราะต้องบอกตอนทำ KinnPorsche อ่ะ ผมทำแบบจัดจ้านสุดแบบ เขาเรียกว่ากล้ามากจนหลายๆคนคิดว่ามันอาจจะ on air ไม่ได้เพราะผมรู้สึกว่านี่คือมาตรฐานของระดับโลก เขากล้าเล่นกล้าทำกล้านำเสนอเราต้องทำได้พอแมนสวงเนี่ยมันกลับด้านเลยอ่ะมันพลิกไปอีกด้านนึงคือมันไม่มีเรื่องราวแบบนี้เลยแต่กลายเป็นว่าเราสร้างแรงกระเพื่อม ผมภูมิใจมากกับสิ่งนี้แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเราอ่ะมันมันออกผลแล้ว วันนี้แมนสวง ฉายหลายๆประเทศตอนนี้ฉายอยู่ที่เวียดนามอยู่แล้วกำลังจะไปที่อื่นอยู่มันไม่ได้ง่ายเลยกับการที่เราเลือกช่องภาพยนตร์ไทยที่ไม่ได้เข้าใจง่ายสำหรับตลาดแม้ทั้งไทยเองผมจะพูดกับพี่เป็นที่แรกเลยว่า ในภาพยนตร์แมนสวงเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วที่เราไม่เล่าเรื่องความสัมพันธ์เลย เพราะเราจะมีซีรีส์ที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของทุกตัวละครแยกออกมา เราวางไว้อยู่แล้วไงครับเพราะอย่างเนี้ยความวายมันมีอยู่แล้วถ้าใช้ความวายเรื่องความสัมพันธ์มันมีแต่มันจะถูกเล่าในอีกแบบหนึ่งเพราะว่าการจะเล่าความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลา สองชั่วโมงมันไม่พอ เพราะฉะนั้นแมนสวงทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่มากแล้วอะผมว่าหลายคนก็ตกใจนะฮะ คือมันมันไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นไงแล้วมันก็จัดจ้านแล้ว production ทีมที่ทำต้องบอกว่าทุกคนคือเป็นมือระดับโลกหมดนะมันทำให้รู้ว่าคนไทยเก่ง คือมันไม่ใช่เพราะผมเก่งนะ ผมว่าผมมีทีมที่มีความเชื่อเดียวกันหมดเลย แม้กระทั่งคนได้เห็นอโปเป็นตัวละครลำเห็นไมค์ในบทบาทนี้อะไรเงี้ย เห็นบาสเห็นความสามารถของบาสหรือเห็นต๋อง ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คุ้มค่าเหลือเกินอ่ะ เห็นกลุ่มนักแสดงที่อย่างพี่คานธีอะไรเงี้ยหรือพี่ตัวอะไรก็ตามที่เขาอยู่ในในอีกแวดวงหนึ่งอ่ะมาอยู่ในแวดวงของภาพยนตร์อ่ะ แล้วเห็นแล้วว่ากลุ่มคนนี้เขาโคตรคุณภาพเลยนะ แต่เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ต้องแบบโด่งดังมีชื่อเสียงมากเป็นดาราอย่างที่คนพูดกันก็ได้ แต่ทำไมคนดูเขาแล้วอินแล้วเชื่อ ผมว่าอันนี้มันมันมันส่งผลมากในตลาดโลก เพราะว่าตลาดโลกเขามองกันแบบนี้ เพราะคนข้างนอกเขาไม่รู้หรอกว่าใครดังบ้าง เขาดูแล้วเขารู้สึกหรือเปล่า ซึ่งแมนสวงมันทำหน้าที่นี้ อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้กลับมา พูดคุยกัน ว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณพูดถึงอ่ะมันควรจะสนับสนุนกันในรูปแบบไหนบ้าง มันทำได้มากกว่านี้อีกนะ ไม่งั้น ไม่งั้นเกาหลีเขาไม่ทำได้ขนาดนั้นหรอก ใช่ไหมครับ มันทำได้มากกว่านี้ แต่ทุกคนต้องจับมือร่วมกัน มันไม่ใช่แค่รัฐบาลแล้วแหละ มันต้องเป็นทุกภาคเลยทุกภาคส่วนมาจับมือร่วมกันว่า ถ้าคุณมองเห็นว่าสื่อบันเทิงมันสามารถยกระดับอะไรได้บ้าง เพราะว่าอย่างแมนสวงที่ผมไปทำกับทรงวาดอะทุกวันนี้ทรงวาดคนรู้จักเยอะขึ้นเยอะมาก แล้วตอนที่เราไปทำอะคนหมื่นกว่าคนอะไปใช้บริการตรงนั้นอะมันสร้างเม็ดเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ว่าสื่อบันเทิงทั้งซีรีส์และภาพยนตร์แล้วก็ตัวนักแสดงเอง สามารถขยับเขยื้อนเศรษฐกิจในภาคส่วนไหนได้บ้าง และถ้าเกิดเรา support กันในวงกว้าง มันจะขยับเขยื้อนเศรษฐกิจในภาคใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ อย่างแรกเลยผมอยากให้ Be On Cloud เป็นตัวเลือกของบริษัทบันเทิงไทยที่มีคุณภาพ มี character ที่ชัดเจนและคนทำงานมีความสุข ผมอยากให้มันไประดับโลกได้จริงๆ อยากให้คนเห็นว่าคนไทยอ่ะความสนุกแบบไทยๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยอมรับและเข้าใจได้ทั้งโลก ซึ่งอันเนี้ยตั้งใจอยู่ อยากให้ทุกคนมี life balance ที่ดีขึ้น ผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะดีขึ้น เพราะตัวผมเองเนี่ยผมว่าปีกว่าๆสองปีที่ผ่านมาผมหนักเหลือเกิน เต็มที่เหลือเกินอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีจังหวะผ่อนบ้าง เราควรจะเป็นคนที่แบบแหมไม่ต้องเก่งบ้างก็ได้ <laughs> อะไรเงี้ย ผม enjoy ทุก moment ที่ผ่านมาและตอนนี้ และผมมั่นใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่พวกเราที่ enjoy ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูผลงานของเราก็จะรู้สึกแบบเดียวกับเรา เพราะมันสร้างด้วยความเชื่อและความสุข ต้องบอกว่างานบันเทิงจริงๆมันคือความเชื่อนะครับ มันความเชื่อล้วนๆนะ มันหาเหตุผลอื่นไม่ได้เลยนะกับการที่คนจะดูอ่ะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณลงทุนพันล้าน แต่ถ้าเขาไม่เชื่อคุณเขาก็ไม่ดู ขอบคุณมาก อยากจะบอกว่าคือ สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันมาถึงวันนี้ได้อย่างเงี้ยและทุกประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะแค่พวกเราแน่ๆเพราะแฟนๆแข็งแรงมากจริงๆแล้วก็ขอโทษ ที่เคยทำให้รู้สึกไม่ดีบ้างในหลายๆจุดแต่จะบอกว่าผมพยายามทุกวัน แต่มันไม่ได้ง่ายเลยอย่างเราว่าพลังมันยิ่งใหญ่มากเราก็พยายามจะรับมือกับพลังของทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสแล้วก็ เติบโตไปด้วยกันแล้วก็มีอะไรก็แนะนำกันอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่า สามัคคีกันเข้าไว้นะถ้ามีอะไรก็ละมุนละม่อมบอกเราบอกกันด้วย ความใจเย็นๆรู้ว่ามันอาจจะ ขัดหูขัดตาบ้างแหละแต่เชื่อเถอะว่าค่ายที่เปิดมาปีกว่าๆค่ายนี้พยายามทุกวัน